สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับมาดูการประกอบ คาร์บูเรเตอร์หน้าตาแบบนี้นะครับนี่เราคว่ำแล้วเราแกะเรียบร้อยเพื่อนมาดูมาดูมาดู ไอ้ที่ที่จะทำให้เราประกอบผิดนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับเพื่อน
อันนี้ไข่ควงเนี่ย
อ่า
ไข่ควงแช่กัน
อ่าแฉกนะ
ชอบใช้ไข่ควง
มันมีแฉกตรงนี้เราหาดู อันนี้อันนี้คือแบบนี้นะครับเพื่อน มันจะมีหน้าแบบนี้นะครับหน้ามันจะเป็นแบบมันจะมีหลุมหลุมแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยลูกรอยมันหลุมถ้าไปเป็นหลุมแบบนี้นะครับเพื่อนมันต้องเอาใส่เข้าอย่างนี้นะครับเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะครับ
เออไอ้แบน
อ๋อผมมองไม่ชัดนะ
ปวดปวดปวด
เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับเนี่ย
ไอ้แบน
อ๋อน่าจะชัดอยู่นะ มาดูไอ้เขาควายนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เขาควายแบบนี้นะครับ
เออเออเออ
เออ
เออแบน
เขาควายแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูเขาควายมันต้อง มันต้องขึ้นแบบนี้นะนะเพื่อนเนี่ยนี่นี่เห็นไหมไอ้เจ้ากระเดื่องนี้มันต้องมาชนตรงนี้นะเพื่อนๆนะ
อืม อืม
เขาควายเจ้าตัวนี้ไอ้ที่มันเป็น เป็นแบบอะไรเดียมันเป็นเชิดเชิดแบบนี้ต้องอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ ผมผมเปิดฝาออกมาผมก็ดูตัวอย่างแล้วครับนี่ของใหม่ที่ อ่ามาจากบริษัทนะครับเนี่ยตัวนี้นะเขาควายแบบนี้นะเนี่ยดูนะเวลาเราเรางัดอย่างนี้มันจะไม่ขึ้นใช่ไหม มันจะมาชนขาตัวนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม เรางัดอย่างนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะฮะไม่ขึ้นนะมันจะมาชนมันจะมี มันจะมีขาที่ชนตรงนี้นะเพื่อนๆตรงตรงนี้นะ ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเห็นขาตรงนี้เห็นไหม เนี่ยขาตรงนี้นะครับมันจะชนตรงนี้นะครับหัวที่ที่นิ้วผมชี้เนี่ยนะนี่นะนี่ผมมือนี่นะครับนี่นะตรงนี้นะ
อืมนักศึกษา
เออตรงนี้ครับเออ ชงหน้าตามแบบนี้นะนี่คือของถูกนะครับที่ประกอบบริษัทมาแต่แต่ผมเคยประกอบแล้วผมไม่มั่นใจมันผิดหรือมันถูกนะประกอบไปเครื่องหนึ่ง แต่น้ำมันก็ไหลดีนะ เพื่อนๆดูนะครับเวลาประกอบป๊บก็ถ้าไม่ไม่มั่นใจเจ้าตัวนี้ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายถ่ายภาพไว้นะครับเพื่อนๆ ถ่ายภาพไว้แล้วก็เวลาประกอบเข้าไปก็จะจะไม่ไม่ผิดไม่ผิดนะตัวนี้ผมผิดบ่อยนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะเพื่อนๆนะ นี่ไอ้ตัวนี้มันต้องต้องเรียกก็ได้มีต้องมีตัวนี้ต้องขาตัวนี้มันต้องยันไว้นะครับมันมีดันตรงเสาตรงนี้นะเพื่อนๆนะ มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนแต่ว่าอย่าลืมว่าถ่ายภาพไว้เป็นดีที่สุดเลยครับเพื่อการผิดพลาดนะครับนี่ ผมก็หลงหลงลืมหลายครั้งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันคว่ำหรือมันหงายเนี่ยฮะเพื่อนๆเนี่ยเจ้าตัวนี้นะ จำตัวนี้ไว้ตัวนี้นะครับมันจะเชิดขึ้นนะตัวนี้นะเพื่อนนะ ไอ้ตัวนี้นะมันมองไม่เห็นนะผมก็พยายามได้ให้เพื่อนๆได้ดูนะเอาเอาเอาดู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 แบบนี้ตาแบบนี้นะ อ่ะหมุนหมุนดูหมุนหมุนดูว่าของถูกมันเป็นยังไง ที่มาจากบริษัทอ่าอย่างนี้ครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ถ่ายภาพไว้ดีที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ